ตอนนี้เรากำลังจะไปดูหมูเด้งหมูเด้ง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 เออนะฮะ เราก็นั่งรถ เออนะฮะพี่พี่สื่อเต็มคัน นางงามอยู่ข้างหลังเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่เป็นครั้งแรกที่มา เขาเขียวนะทุกคนกับ Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว
เอาสรุปว่าเป็นสวนไหม เขาเองเขายังไม่รู้เลยว่าเป็นสวนหรือเปล่า เขาเขียนว่าสวนละมั้ง
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อันนี้ไม่รู้คือที่ไหนนะคะ เราก็ไปแล้ว อันนี้เป็นทางลงนะคะ เรากำลังจะไปชมฮิปโปโปเตมัสหมูเด้ง ว้าวคนเยอะมากทุกคน
อันนี้จะเป็นนักเที่ยวที่ยืนรอต่อคิว
โห คิวยาวมาก โอ้ my god โอ้โห
สื่อช่วยเข้าใจด้วยนะคะถ้าเกิดมีดราม่าใดๆ
โอ้โห
ดราม่าที่เกิดขึ้นปกติเข้าแถวยาวค่ะ ไปถึงสวนละมั่งที่เราออกมา
ทุกคน แถวยาวมาก
มีทุกวัน
เห็นแล้วท้อใจ โอ้โห
ที่จัดคิวเนี่ยก็จะโดนทุกวัน มีเรื่องทุกวัน
โอ้โหทุกคนแถวยาวมาก นี่นะคะ แถวดูหมูเด้งหมูเด้ง โอ้โห แถว โอ้โห ดูดิ แถวยาวมาก โอ้ my god
เดินหน้าไปหน่อย ไปต่อหน้าไปไปอีกไปอีกไป
นี่ น่ารัก
บูทบูทบูทเอาบูท
ว้าว มาดามแพมก็มานะว้าว my queen เด็กมาถึงแล้ว คนเยอะมาก โอ้โห โอ้โห ทุกคน ว้าว คนเยอะมากนะ โอ้แล้วก็มากำลังงานอินเดียอยู่ข้างหลัง คนเยอะมาก เห็นเลย เห็นเลย
Found baby หมูแดง
เจอแล้ว
Oh my god.
ไปแล้วแต่เหมือนเดิมตามคอนเซ็ปต์หมูเด้งเดินหมูเด้งเดิน หมูเด้งเดิน
หมูเด้งหลับประมาณประมาณวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงหมูเด้งหลับแล้ว
คนเยอะมาก
มาดามแพม beauty blogger ชื่อดังตายอนาถนะ
เต้นตื่นจ้า
อาดามวันนี้มายังไงคะ ยังไงคะ
อ่าวันนี้มาในนามของมิสแกรนด์ไทยแลนด์แล้วค่ะ พอดีหลินไม่พร้อมหลวมพร้อม <laughs> สวยไหมคะ
เออสวยค่ะสวย
แล้วดูรองเท้านะคะป๊าป๊าบอกว่าให้อยู่บนตู้ปลาตลอดไป
โอ้โห
มาดามแพมก็อยู่บนตู้ปลาอีกแล้วค่ะ
จะไม่ลงจากส้นสูง
ไม่ลงค่ะ ดิฉันจะไม่ยอมลงค่ะ แม้มาดูหมูเด้ง
เจอหมูเด้งยังคะ
ยังเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอเราไปเจอหมูเด้ง
เนี่ยรอรอเด้งค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมูเด้งค่ะบอกพี่นางงาม
แล้วเด็กๆก็มาดูหมูเด้งกันนะทุกคนว้าว so cute นี่ใครคิวกว่ากันระหว่างหมูเด้งกับนางงาม อ่าสนุกสนานกันทั่วหน้านะคะ อ๋อ สนุกสนานนี่ หมูเด้ง around the world น่ารักไหมทุกคน โอ้โห ชื่อเสียงเขาโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ แล้วก็คนรอดูหมูเด้งเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณสวนสัตว์เขาเขียวนะคะ คือให้ทีม Miss Grand Inter นะคะ ทุกคนแบบว่า ได้มาแบบเข้ามาดูใกล้ๆอย่ามาแล้วพี่คนนี้คือคนดัง <laughs> ไม่เห็นเขา นี่ หมูเด้งตื่นก่อนลูกหนูตื่นก่อน
หมูเด้งก็จะร้องว่า พักสายตาเถอะนะ
<laughs> หมูเด้งตื่นก่อนมาดูมาดูอินแกรนด์อินเตอร์
แม่มารีมาแล้ว
ก็คือไม่สนใจหมูเด้งก็คือหลับ
เรียกตาเหมือนเหมือนใส่ถ่านอ่ะ
<laughs> ตื่นได้แล้ว เรามาลุ้นกันว่าหมูหมูเด้งจะตื่นกี่โมง เออ คือพี่คนที่แบบคอยเลี้ยงหมูเด้งนะคะ เออ แต่จะมาลุ้นกันว่าหมูเด้งจะตื่นไหมทุกคน
ฟังโกควีน
หมูเด้งหลับ
โกควีนโกควีน
โอเค บ๊ายบาย นี่ทุกคนเลยเห็นหมูเด้งไหมน่ะ นี่ เป็นตัวตัวอยู่ข้างหลังอะแล้วก็นอนหลับ ไม่ตื่นขึ้นมาเลย โอ้โห
ตื่นแล้วค่ะ ตื่นแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้ว
ตื่นแล้วจ้า
รอลุ้นว่าตื่นไหม ก็คือยังไม่ตื่นต้องไปแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูต่อว่าเราจะไปดูอะไรกันต่อนะจ๊ะ มาเห็นหมูเด้งแล้ว
หมูเด้งตื่นแล้วลูก
เราดูหมูเด้งเสร็จแล้วแล้วก็กลับนะคะให้ดูประมาณห้านาที แล้วก็ขึ้นรถใครรถมันทุกคน เออเด็กก็ ขึ้นรถ เราก็จะขึ้นรถ เราก็ไม่รู้ว่ารถเราคันไหน นี่มีนักท่องเที่ยวก็ ตื่นตาตื่นใจกับสาวๆฮะไม่รู้รถเราคันไหน เนี่ย เอมี่
สวยมาก สวยมาก
หมูแดงเออเออเออหมูแดง นี่ Yeah. Let's go, let's go, my queen นี่ฮะ อันนี้ก็คือทางขึ้นมาจากการดูหมูเด้ง ยังไม่ได้สัมภาษณ์ใครเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถ ประจำ แต่ละคัน อ๋อ เขาพาไปดูอย่างอื่น นี่ อ่า เป็นยังไงหมูเด้งเป็นไงหมูเด้งเป็นไง
หมูเด้งหลับอ่ะ เป็นตะยีกเขียนแล้วแบบอืมอยากหมุดไปยีก
<laughs> เออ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 
โอ้แบบว่าหนาหักหนาหัก
เนาะ
ตัวจริงแหงหนาหักปกติเห็นแต่ในคลิป
เออ เออ
เด้อเป็น เอฟ ซี หมูเด้ง
เออหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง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 
หมูเด้งหมูเด้ง <laughs> โอเคปะ
สบายดี
เออ มีแฟนคลับด้วย เออ
โอ้
เออ เขาชอบดูมิสแกรนด์อ่ะ
หลายเด้อ
เออจะไหลเด้อปะ
เจอกันเด้อ
นี่อันนี้ก็เพิ่งขึ้นมาอีกชุดหนึ่งค่ะ ขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง เออ How do you feel หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้ง
So cute ไหม So cute.
Yeah, very cute. But หมูเด้ง sleeping.
Yeah. Ah, let's go.
ขึ้นรถใช่ไหม
Okay, look at me. One, two, three. One, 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 two, three. One more time. A Philippines go.
โอเค
Uh, red pants over there. Uh, Honduras. Honduras. Oh no. มีอีกคนหนึ่งตรงนู้นพี่แบน Okay. One, two, three. Again, one, two, three. Nicaragua, you can move in front and sit there. Yeah, yeah. And step down.
Step down.
Good. Black pants.